Um สู้ๆค่ะสู้ๆจะรักสิงห์เมียวขอบคุณนะครับรักทุกคนค่ะขอบคุณครับรักทุกคนนะครับสวัสดีครับฟังนะครับขอบคุณครับผู้กำกับแล้วนะครับกำกับเอาเองนะครับวันนี้หลคกมีหมีในตำนาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณคอมเมนต์ดีๆที่พี่น้องมอาให้นะครับขอบคุณดาวที่ส่งมาให้ด้วยนะครับรีบเอาคูดักที่เตีย้ยไปมาคุ้หมหัวเมยเดี๋ยวนี้เร็วเมยเม่นที่ดีแล้วบังคับแม่ฮะตั้าบอกทั้งคืนไปไหนทีแม่มันมาทั้งเร็วดาวอีกเด,ดาดาวคือดาวเยวโอเคโดเคทุอย่างนั่นเลย ี่เหี่ยมหางนะหานะไปเอาเท้าเดมาคุ้มหัวแมงดนี้เร็วเราบไปไปยุ่งเข้าบอกมาดเวนี้เดีวเครับนะรับรับคำนี้เรียบร้อยกับเพื่อนขับอะไรรอคำนี้รอซื้อบัตรคาขอบคุณครับเพลงร้องอายสี่แ สี่แสนเก้าแล้วโห0อเนาะสูบี่แสนเก้าบาทแล้วเป็นบาทวะครับวันเราค่อยมาถึงแล้วแล้วบอกวันเราค่ยมาถึงแงานเสียงนี้หคคนครับไม่ต้องเรียกเต็มยศอมาเลยอามาเลยนี่มันเกิด พี่น้องครับแบตสิบวัตอีกแล้วครับพี่น้องครับยุดไปแล้วมั้งฮะนะครับขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับผมจะขออนุญาตลงไลน์ซะกก่อนนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ผ